สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่องคริสต์มาสปีนี้ ฉันได้ของขวัญจากคุณลุงซานตาคลอส จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยทำการบ้านเสร็จแล้วทำอะไรต่อดีนะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนี่นา เขาบอกว่าคุณลุงซานตาคลอสน่ะ จะให้ของขวัญเฉพาะเด็กที่ทำความดีเท่านั้น เด็กที่เป็นเด็กดี แล้วก็เป็นเด็กดีมาตลอด ถ้างั้นก็ทำสิ่งที่เราเคยทำก็แล้วกันนะ มีอะไรกินบ้างนะ มีไข่ด้วย มีเบคอน แล้วก็ส้ม แอปเปิ้ล แตงโม ผัก หิมะก็ตกหนาวก็หนาว ถ้างั้นก็กวาดบ้านก็แล้วกัน ลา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  กวาดทุกซอก กวาดทุกมุม ทุกมุมทุกซอกให้บ้านสะอาด บ้านสะอาดแล้วจะน่าอยู่ จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น หิมะตกจนควันออกปากเลยเนี่ย กวาดไปเลย กวาดไปเลย ตรงซอกตรงนี้ด้วยกวาดไป ลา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  ขนาดหิมะตกฉันยังต้องอาบน้ำเย็นเลย แข็งจะตายไป ถ้าเกิดอาบน้ำอุ่นมากๆ ผิวจะทำให้ผิวแห้ง กวาดไปเลย วิว นี่ด้วย กวาดปุย กวาดปุย กวาดไปเลย กวาดไป กวาดไป โอ้โอ้โอ้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ซอกตรงนี้เลย แล้วก็ซอกตรงนี้ โอ้ย ห้องนอนกวาดดีไหม กวาดตรงนี้ดีกว่า อ้าว อ้าว คริสเตอร์ลูก ค่ะแม่ กวาดบ้านให้แม่เหรอ ใช่ค่ะ หนูเห็นว่าบ้านสกปรก ไม่ได้กวาดมาหลายวันละ อาจ้า ตั้งแต่หิมะตกมา แม่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยใช่ไหมคะ ก็ใช่นะสิ ถ้าเกิดออกกำลังกาย แล้วก็ต้องใส่ชุดเสื้อกล้ามอีกล่ะ โหหนาวตายเลยสิลูก นั่นสิ หนูไม่คิดเลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องโทษลูกหรอก หนูไปกวาดหน้าบ้านก่อนนะแม่ จ้า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชึบ ชึบ กดไป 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 กด พิวกดไปแล้ว ชึบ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  เรียบร้อย ไปกวาดห้องนอนดีกว่า ปาดฝุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลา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  ชึบ วันนี้ถ้าเกิดฉันได้รับของขวัญจากคุณลุงซานตาคลอสก็ดีนะ วันนี้เราเตรียมคุกกี้กับนมให้คุณลุงซานตาคลอสกินดีกว่า เรียบร้อยแล้ว แม่ทำอะไรอ่ะ แม่ดูซีรีส์เกาหลีอยู่จ้ะ ลูกจะกินอะไรไหม ไม่ค่ะ อากาศหนาวไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่ค่ะแม่ แต่ว่าหนูขออย่างหนึ่งได้ไหมคะแม่ อะไรล่ะจ๊ะ หนูขอเอานมเทใส่แก้วแล้วก็เอาคุกกี้จัดใส่จาน เพื่อให้คุณลุงซานต้ามากินได้ไหมคะแม่ ได้สิจ้าลูกไม่มีปัญหาเลย รอดูนะว่าซานตาคลอสจะมีจริงหรือเปล่า คุณลุงซานต้าอาจจะเห็นหนูเป็นเด็กดีก็ได้อาจจะให้ของขวัญหนูอะไรอย่างหนึ่งก็ได้นะ ลูกอยากได้อะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนูอยากได้เครื่องดูดฝุ่น โหนั่นมันใหญ่เกินไปจ้ะ หนูอยากได้บาร์บี้ค่ะแม่ ได้ขอพรไว้เลยนะ ค่ะ เอาคุกกี้เรียงใส่จานดีกว่า เรียบร้อยแล้ว คุกกี้มีสองสีแน่ ร้อนๆเลย แม่เสร็จแล้วดูสิ ขอพรเลยจ้ะ ถ้าเกิดคุณลุงซานต้ามากินของที่หนูทำให้หนูอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้ตัวใหญ่2ตัวค่ะ เรียบร้อยแล้ว แม่กี่โมงแล้วอ่ะทำไมมันดูเช้าอยู่เลยอ่ะ 5 โมงแล้วจะ6 โมงแล้วลูก ไปนอนได้แล้วก็ได้นะจ๊ะ โอ้แม่ ยังไม่ดึกเลยนี่ ถ้างั้นหนูขอนั่งดูหนังกับแม่นะ ได้จ้า 2 ชั่วโมงผ่านไป คริสเตอร์ลูกไปนอนได้แล้วป่ะ ค่ะแม่ง่วงอยู่เหมือนกันเลย ไป นอนด้วย เอ้ยวันนี้ออกไปส่งของขวัญให้เด็กๆดีกว่า ไปเร็วไอ้หนุ่ม ครับ คุณลุงซานต้า ค่ำยังเนี่ย ไปเร็วหนุ่ม ครับผมครับผม เฮ้ย วันนี้เราต้องเอ้าขับยังไงวะเนี่ยไม่ได้ขับนานเลย บินขึ้นแล้วโฮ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  โฮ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  โฮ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  โฮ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  ของขวัญไปไปไป โยนลงเลยโฮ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 ฮ่าฮ่าโฮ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  โห ผมไม่เคยออกมากับคุณลุงซานต้าแบบนี้เลยนะครับเนี่ยก็ตอนนั้นเองยังเด็กไงล่ะ โฮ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  โฮโฮโฮ โฮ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  ฉันเห็นบ้านเด็กคนนึงอ่ะเขาอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้มากเลยนะฉันว่าจะเอาไปให้ เด็กคนนั้นบ้างดังนั้นเดี๋ยวค่อยมา ไปกินคุกกี้ก็แล้วกัน คุกกี้ของโปรดฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้อง ส่งของขวัญให้กับเด็กๆคนที่ทำดี ตกตกตกโฮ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  ฮ่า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  โฮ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  โฮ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  ส่งของขวัญให้เด็กๆสำหรับคนที่ทำดี เด็กดีทุกคนที่จะต้องได้รับของขวัญจากซานตาคลอส แล้วผมอ่ะเป็นใครอ่ะ เด็กของซานต้าไง ว้าวต้องคิดมาก อย่าคิดลึก โฮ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  โฮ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  นี่ไงถึงแล้ว โฮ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  จอด ลงจอด ลงจอด เรียบร้อยแล้ว ลงมาไอ้หนุ่ม โอ้สุดยอดเลยครับ เข้ามาสิ ก็ไม่กล้าเข้าไปเข้ามาสิเด็กหนุ่มเอ้ย ต่อไปแกก็จะได้รับหน้าที่เป็นฉันแทนถ้าเกิดฉันตุยเย่ไปเข้ามาเข้ามา โห นอนกันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย น่ากินมากๆเลย กินนมก่อนก็แล้วกัน โฮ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  ไม่มีใครทำให้กินแบบนี้มาก่อนเลย นานมากแล้วเนี่ย คุกกี้ กินแค่ชิ้นเดียวก็พอละ ของขวัญวางไว้นี่ก็แล้วกัน เรียบร้อย กลับกันเถอะ ครับ คุณลุงซานต้า ไป ไม่เคยเจอเด็กดีแบบนี้มาก่อนเลย ก็ผมไง ไป โฮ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  โฮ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 เด็กดีแบบนี้หายากมากเลยนะสมัยเนี้ย ใช่ผมก็ว่างั้นแหละครับ ผมว่าผมก็เป็นคนดีนะครับ คุณลุงซานต้า แต่ทำไมคุณลุงซานต้าบอกกับผมว่าผมเป็นคนไม่ดีล่ะ ดื้อไง โอ้ไรย่าสองมาตรฐานชัดๆเลยอ่ะลุง มา ลงจอด เรียบร้อย กลับบ้านนอนซะ เป็นไงครับคุณลุงซานต้า สวยอะเปล่า ผมน่ะ ตั้งใจทำให้คุณลุงซานต้า ตั้งนานแน่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขอบใจมากนะไอ้หนุ่ม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับคุณลุงซานตาคลอส ไป เข้าบ้านนอน เฮ้ยเช้าแล้ว ฮะ วันนี้หิมะไม่ตกเหรอ แดดมาแล้ว โห หิมะหายไปแล้ว แต่ มันก็เย็นๆอยู่นิดนึงอ่ะ มันเย็นละเยือกเข้าไป ในกระดูกเลย ไปดูของดีกว่า <gasps> นมหาย คุกกี้ โดนกัดไปชิ้นหนึ่ง ของขวัญ เย้ คุณลุงซานต้า คุณลุงซานต้าให้ของขวัญกับเรา เย้ เราได้รับของขวัญจากคุณลุงซานต้าคลอส เย้ ปีหน้าหวังว่าจะได้รับอีกนะ วู้มีซองจดหมายด้วย เปิดอ่านหน่อย ลุงซานต้าขอให้หนูเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะคริสเตอร์ จากคุณลุงซานต้าคลอส กับนายไข่ดำ ไข่ดำคือใครอ่ะ หลานของคุณลุงซานต้าคลอสหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ เย้จดหมายที่ฉันเก็บไว้อย่างดีเลย ของขวัญ แม่ แม่จ๋า หนูได้รับของขวัญจากคุณลุงซานตาคลอสฮะจริงเหรอลูก ไหนพาแม่ไปดูหน่อย แม่ตื่นเต้น แล้วคุณลุงซานตาคลอสก็ทิ้งจดหมายให้หนูด้วยนี่ โอ้โห ลูกเป็นเด็กดีของแม่ไงจ๊ะ คุณลุงซานต้าก็เลยรักและก็เอ็นดูหนู หนูก็ต้องเป็นเด็กดีแบบนี้ต่อไปนะจ๊ะ ไม่ดื้อไม่ซนกับแม่ คุณลุงซานต้าก็เขียนแบบนี้อย่างที่แม่พูดเหมือนกันล่ะค่ะ จริงเหรอจ๊ะ จริงค่ะ ตื่นเต้นมากเลยของขวัญชิ้นนี้หนูขอไม่แกะดีกว่าหนูจะเก็บสะสมไว้แล้วก็จดหมายด้วย ปีหน้าหนูอาจจะได้ก็ได้นะคะแม่ จ๋า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ